กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมจะมาสอนโกงเกม line Rangers นะครับ line Rangers จะบอกเลยคนไหนที่เทพแล้วเนี่ย ดูได้ต้องรีบใครที่ยังไม่ได้ตัวนี้นะครับ ใครแบบที่ยังไม่ได้นะครับ ใครอยากได้ตัวไหนนะครับ เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากที่สุดเลย อะไรนะโดนนะมึง อ่าตรงนี้เอว่า อยู่ไหน แป๊บนึงนะ เนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากที่สุด ตอนนี้ อยากได้ตัวไหนเนี่ยผมได้หมดเลย เนี่ยผมอยากได้ผมอยากได้ตัวพวกนี้นี่เนี่ย เนี่ยแต่ยิงตัวเนี้ย เจ็ดดาวแต่สายโหนะ อยากได้หมดเลย ที่เป็นแปดดาวฟ้าเจ็ดดาวฟ้าเนี่ย ให้ทำไงนะครับก็ผมอยากได้เนี่ยพวกเจ็ดดาวแปดดาวฟ้านะครับ ทำไงครับผม แล้ว อี เอ็กซ์ ไฟ Folder มาเลยครับผม แล้วก็เข้ามาที่ แอป Android ผม Data เข้ามาที่ line Rangers ครับผม อันนึง นี่เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มานะครับ เลื่อนมา เปิดที่แสดงการที่ซ่อนนะครับ เข้าที่นี้เลย เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ ไปอีกนึง ถึง หนึ่งจากแค่นี้ ตัวไหนวะนะ ไปเป็นตัว ที่ป้องกันหน้าให้กูหน่อย เหมียว ใกล้ก็จะถึงละ สมมติได้ตัวนี้ใช่ไหมครับ กดมาเลยนี่ นี่ กดมา เลยเนี่ยกดมาเนี่ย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  เนี่ย ประมาณนี้ กดเข้ามาที่ เปลี่ยนชื่อ กดไปที่ ตัวนี้นะครับ เป็นเลขเป็นเลขหนึ่งนะครับ กดที่ตกลง ให้มาพิมพ์ที่ นี่ผม G เลื่อนลงมาดู G อะไรเนี่ย D A นี่ครับผม กดเข้ามาที่อันนี้ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ เฮ้ยไหนวะ ไม่ใช่ดิ อยู่ไหนนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย หาย หาย แป๊บนึงนะครับพักคลิปนะผมขอไปดูก่อน นี่ผม ก็กดเข้ามานี้ กดเข้ามาเลย เข้าไปพี่ เป็นชื่อ เข้าไปที่เลขหนึ่ง กดที่ตกลง นี่ผมมันจะขึ้นมาสำเร็จ สำเร็จตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ผ่านนะ ตรงนี้นะครับที่ผมทำไปแล้ว ยัดพักคลิปแป๊บหนึ่ง ยัดระบายสีมัน ทำเสร็จออกมันก็เข้ามาที่ เอ่ออันนี้นี่ ทีนี้ กดเข้ามาที่ แป๊บนึงนะครับ กดไปที่อันนี้เลย กด เลือกทั้งหมดครับผม เลือกทั้งหมด เป็นอย่างนี้นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อ กดที่เป็นเลขหนึ่งเลยนะครับผม กดเสร็จมันก็จะมีขึ้นมาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม สำเร็จตรงนี้นะครับ ก็ กดที่ย้อนกลับของมือถือของท่านนะครับ ไปเรื่อยๆครับผม ก็ยังยังยังไม่เสร็จ อ่ะมันกดได้แล้ววะ ทีนี้เราลงมาครับผม เลื่อน มาเสร็จทำทำแบบทุกท่านทำ เอาตรงนี้ครับผม นี่ นี่ผม กดเข้าไป เป็นชื่อ ก็กดที่เลขหนึ่ง กดตกลงเลย อันนี้ผมก็สอนไปแล้ว ผม งั้นกลับมาให้หมด เออ ใน Rangers แล้วผม ก็น่าจะเป็นหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็อยู่ใน นะ แล้วเวลาทุกท่านจับอันนี้ไปนะครับ เนี่ยห้าสิบเพชรอันเนี้ย ห้าสิบเพชรหรือสามร้อยเพชรเนี่ย และทุกท่านก็จะได้ตาม ตามที่ทุกท่านกดไว้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้สอนโกงนะครับ อี พี แรกเท่านั้นครับ